บ้านที่สร้างเสร็จแล้ว โซนเมืองงิมเนาะ ไม่ถึง 2 ล้านนะ เดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมนะครับ ปลูกอยู่บนที่ดิน65 ตารางวานะครับ ตัวบ้านจริงๆ110 ตารางเมตรนะครับ110 ตารางเมตร แต่พื้นที่ใช้สอยนะอาจจะมากกว่านั้นนะครับ เป็นขนาด 3 ห้องนอนนะครับ 2 ห้องน้ำ2จอดรถ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะเดี๋ยวผมพาเยี่ยมชม วันนี้พอดียังไม่ได้ clean นะ เดี๋ยวจะ clean ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ มาถ่ายคลิปก่อนที่ <laughs> เขาจะมา clean นะ ผมพาดูพาเยี่ยมชมก่อนนะครับ ก่อนที่น้ำจะท่วมช่วงปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อย ตอนนั้นที่น้ำท่วมนะครับ ไม่ได้ท่วมถึงตรงนี้นะ มันจะถึงเข้าตรงนั้นนิดๆนะมันยังไม่ได้เข้ามาในบ้านเลยนะครับก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะหลังนี้มาดูภายในตัวบ้านนะครับ อันนี้ได้ห้องโล่งๆนะครับ ห้องกว้าง ห้องนอนแรกนะครับ ผมพามาดูนะ ห้องนอนเบสเนาะห้องนอนใหญ่ หลังนี้พิเศษคือเราให้หน้าต่างที่กว้างเปิดออกไปแบบ คุณจะได้ มุมมองที่โล่งโปร่งสบาย ตอนแรกเราทำตรงนี้ว่าจะเอาเป็นสนามหญ้าแล้วหญ้ามันขึ้นอยู่เรื่อยๆ ก็เลย ปรับเป็นเพให้ละนะครับ เอาไว้ทำเป็นกิจกรรมได้นะภายใน เอาดอนอกบ้านเนาะมาดูนะครับ ห้องน้ำห้องนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำภายในห้องนอนนะ ห้องน้ำก็กว้างนะ อยู่ความกว้างเนี่ย3 เมตรนะเกือบ3 เมตรนะครับ2.8นะฮะยาว4นะครับเขาจะมีกั้นด้วย temper ให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้กั้นกระจกนิรภัยนะ มาดูห้องต่อไปนะมาดูห้องที่2นะห้องนี้ก็เป็นห้องสำรอง แต่เราให้หน้าต่างแบบดูครับมันราคาสูงนะครับ หน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งแล้วก็มีข้างล่างให้ด้วยนะเอาไว้เปิดรับลมรับอะไรนะฮะฝั่งนี้เป็นทุ่งนา บานหน้าต่างบานกระทุ้งที่สูงเกิน1.80 เมตรเนี่ยแพงนะครับมาดูห้องน้ำที่2นะครับ อันนี้จะใช้ห้องนอนข้างนอกเนาะก็ใช้วัสดุอย่างดีนะครับ อันนี้ก็มีกระจก temper กั้นเป็น โซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยนะฮะบานกระทุ้งก็บานใหญ่เลยนะครับ เป็นบานไว้สำหรับเปิดรับลมภายนอก แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศให้เรียบร้อย มาดูห้องนอนที่3นะครับ ห้องนอนนี้ก็อยู่ด้านหน้านะนี่ครับให้หน้าต่างแบบเป็นบานกระทุ้งหมดเลยนะดีไซน์หลังนี้ก็หน้าต่างจะเป็นบานกระทุ้งหมด แล้วก็ปลั๊กไฟให้แบบจุกๆเลยนะครับ ผมให้ดูนะครับ1 2 3 4ตรงนี้ครับ5 6แล้วเดินสายเคเบิลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝังไว้ในท่อหมดเลยนะฮะอันนี้ห้องนอนรองนะ แต่ห้องนอนนู้นให้6หรือ7จุดเหมือนกันปลั๊กไฟที่คนที่ชอบมีซื้ออุปกรณ์อะไรเยอะแยะมาไว้ในห้องหรือไว้ในตัวบ้านเนี่ยหลังนี้นะครบเลยครับดูปลั๊กไฟทุกจุดดูให้ด้านหน้านะครับ1 2 3 4 5อันนี้หน้าประตูห้องน้ำก็ยังให้เลยนะครับก็คือปลั๊กไฟเนี่ยให้เยอะมากฝ้าใช้เป็นฝ้าหลุมนะแต่ไม่ซ่อนไฟนะครับก็คือเป็นฝ้าหลุมเฉยๆนะฮะแบบนี้ทำความสะอาดง่ายนะครับหลังนี้มาดูห้องครัวห้องครัวก็ให้โล่งๆนะห้องครัวเนี่ยกว้างๆเลยนะทำเป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวให้ปูกระเบื้องสูงขึ้นไป เกินครึ่งละ ตรงเนี้ยมันจะได้แบบทำกับข้าวอะไรเช็ดถูได้สบาย ก็ข้างหลังบ้านก็จะมีลานซักตากให้เรียบร้อยนะครับ มีแถมเป็นปั๊มน้ำกับแท็งก์น้ำให้เรียบร้อยแล้วนะ ซักผ้าอะไรตากผ้าอะไรไว้ข้างหลังบ้านได้เลยโซนนะ เครื่องซักผงซักผ้าอะไรไว้ให้ ก็น่าจะมีปลั๊กไว้ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัว ใครที่อยากผ่อนตรงกับเจ้าของบ้านหรือเจ้าของโครงการได้เลย มีเงินดาวน์แค่ 200,000 นะครับ ไม่เช็คเครดิตบูโร ไม่เช็คอะไรทั้งสิ้น เข้ามาอยู่ได้เลยนะฮะ จะผ่อนเดือนละเท่าไหร่คุยกันได้ ฝากไว้ด้วยครับ หลังนี้ผมคิดว่าใครเห็นก่อนนะ ทักมาก่อน มีสิทธิ์ก่อนนะ ใครที่อยากอยู่บ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็พื้นที่กว้างๆ เป็นรั้วรอบ มีรั้วรอบขอบชิดอะไรให้หมดแล้วนะครับ ของทุงของแถมอยากได้อะไรก็มาคุยกันได้นะครับ โดยที่เราข้อตกลงมียืดหยุ่นได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ฝากไว้อีกหนึ่งหลังนะครับ สวัสดีครับ